กลไกการเพิ่มความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ในพืช CAM ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชต้องการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จึงจำเป็นต้องมีช่องทางการนำก๊าซเข้าสู่เซลล์ ช่องทางดังกล่าวคือปากใบของพืชนั่นเอง ในเนื้อเยื่อพืช โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบพืช เป็นเนื้อเยื่อที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบสูงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โพรงอากาศเหนือช่องเปิดของปากใบ หรือ stomata cavity จะมีความชื้นสัมผัสสูงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าความชื้นสัมผัสในบรรยากาศในวันที่อากาศปกติฝนไม่ตก ทำให้เมื่อปากใบเปิดเพื่อตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำภายในใบพืชจะระเหยออกสู่บรรยากาศภายนอก พืชจะดึงน้ำผ่านทางรากเข้ามาทดแทนน้ำที่สูญเสียไป ในพืชบางชนิดพบว่าพืชต้องเสียน้ำไปถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ต่อการสร้างสารอาหาร หนึ่ง กิโลกรัม หากบริเวณดังกล่าวมีน้ำอย่างเพียงพอ พืชก็จะสามารถดำรงชีวิตได้เป็นปกติ แต่หากพืชต้องเจริญเติบโตในที่ที่มีน้ำจำกัด พืชจำเป็นต้องมีการปรับตัวให้เสียน้ำน้อยลง พืชบางชนิดซึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในดินแดนที่มีน้ำจำกัดมาก เช่นทะเลทราย หรือเป็นพืชที่มีลักษณะวิสัยเป็นพืชอิงอาศัย จึงมีการปรับลักษณะโครงสร้างและกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตภายใต้สภาพแวดล้อมนั้นๆ อัตราการสูญเสียน้ำเมื่อพืชเปิดปากใบ หรือที่เรียกว่าการคายน้ำของพืชนั้น ขึ้นกับอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสในบรรยากาศ ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง น้ำจะมีอัตราการแพร่สูงกว่าที่ที่มีอุณหภูมิต่ำและหากความชื้นสัมผัสในบรรยากาศสูง ก็จะทำให้พืชมีอัตราการคายน้ำต่ำลง ดังนั้น พืชที่ต้องเติบโตในที่ที่มีน้ำจำกัดมาก จึงมีการปรับตัวให้มีการเปิดปากใบ ในขณะที่สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิต่ำและมีความชื้นสูงในช่วงของวัน ซึ่งก็คือช่วงเวลากลางคืนพืชเหล่านี้จะปิดปากใบตอนกลางวันเพื่อลดการสูญเสียน้ำ และเปิดปากใบตอนกลางคืน
กระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในพืชกลุ่มนี้จึงเริ่มต้นในเวลากลางคืน และดำเนินกระบวนการบางขั้นตอนในเวลากลางวัน เราเรียกพืชกลุ่มนี้ว่า พืช
Crassulacean Acid Metabolism.
หรือ CAM
กระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในพืช CAM คล้ายกับพืช ซี สี่ คือพืช ซี สี่ มีวัฏจักรคาร์บอนที่นอกเหนือไปจากวัฏจักรคาลวิน แต่ต่างกันที่พืช CAM เกิดกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลาที่ต่างกัน และไม่ได้ต้องการโครงสร้างแบบ Kranz anatomy อย่างในพืช ซี สี่
พืช CAM เปิดปากใบในเวลากลางคืนเพื่อรับคาร์บอนไดออกไซด์ และคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทำปฏิกิริยากับฟอสโฟอินอลไพรูเวต เปป โดยอาศัยเอนไซม์เปปคาร์บอกซิเลส จะได้เป็นออกซาโลอะซิเตต โอ เอ เอ ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีคาร์บอน สี่ อะตอม
ออกซาโลอะซิเตตจะถูกเปลี่ยนเป็นมาเลต และเก็บเป็นกรดมาลิกหรือ malic acid ไว้ในแวคิโอของเมโซฟิลเซลล์ ทำให้เซลล์มีสภาพเป็นกรดในเวลากลางคืน ต่อมาในเวลากลางวันปากใบปิด แต่ปฏิกิริยาแสงหรือ Light Reaction ยังคงดำเนินอยู่ได้ พืช CAM จึงมีการดึงกรดมาลิกที่เก็บสะสมไว้ในวัคคิโอมาเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์และไพรูเวตซึ่งเป็นสาร ซี สาม จากนั้นคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้าสู่ Calvin cycle ส่วนไพรูเวตจะถูกนำไปสร้างเป็นแป้ง และสลายไปเป็นฟอสโฟอิโนไพรูเวตต่อไป การที่พืช CAM เปิดปากใบตอนกลางคืนและตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ในเวลากลางคืนนั้น ทำให้พืช CAM มีการสูญเสียน้ำในรูปของการคายน้ำน้อยกว่าพืชกลุ่มอื่น กลไกเช่นนี้ทำให้พืช CAM มีประสิทธิภาพการใช้น้ำสูงกว่าพืช ซี สาม และพืช ซี สี่ เหตุนี้ทำให้พืชกลุ่ม CAM สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในเขตทะเลทราย